นี่ค่ะ ลุงพลกินข้าวกับอะไรอ่ะ
พี่นาทีก็กำลังเอ่อ
กินข้าวกับแควฉันตัว แม่นบ่ลุงเฮ้ย
ว่าหนูเหรอใหญ่มันจะเป็นอย่าง
อันนั้นมันยังบ่บ่ล่างบ่
อืมไม่ล้าง
ล่างยากบ่
ล้างยากมันต้องเข้าที่หลังบ้าน
ตั้งเข้าหน่อยไหมต้องเข้าหลังบ้านด้วยเหรอ
อืม
มีเงินซื้อให้นะกว่าโทรศัพท์เครื่องใหม่นะ
เออ
อ่ายายลอง เปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนเครื่องนึงยายลอง
หมูนางป่านน่ะซื้อมา
เต็มบ่
เดี๋ยวมันเพิ่มอีกบ่
อ่ะรอแป๊บหนึ่งทำความสะอาดทีนะ
เดี๋ยวจะไปเอาลุงพลก่อน
แม่บักข้ามอันซื้อ
เอ๊ะโอ๊ยเอาก็อยากหัวเหลืองเนาะ
มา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 กินข้าว
เออนี่
ใบไปเลยนี่นะ
ใบมะตูม
ตูม
ป้าใบ
กินแสบได้ลุง
ก็บ่จักบาดนี้
กินกับลาบเด้ลาบหนูซ้อนหนู
กินอย่างยากกินอะไร
แต่ข้าวตะกี้
อันนั้นที่อันอันนั้นมันล้างแล้วมันก็แล้ว
รอรอแป๊บหนึ่งต้องรอแป๊บหนึ่ง
นี่
รอให้มันโหลดเสร็จแป๊บหนึ่ง
แม่น
พวกนี้เฮาละพากินเบอร์มา
โอเคคือ stop แลน
แต่แต่จริงๆกับลาบดีกว่ามันจะโอเค
แค่ท้องอืดท้องเฟ้อ
ลาบหมู ลาบหมูลาบเนื้อลาบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จูบเอา
ธรรมดา
เรื่องผ้าของคุณ
เป็นของโปรดของป้าแตนแต่ว่าป้าแตนวันนี้แกงซุมแอดมินด่วน ไม่รู้
ทำไมได้ป่ะ
ไผ่เนาะรออีกหน่อย
ผ้ารู้แล้วจริง
ยายต้องลบทุกวัน
ฮะ
ต้องลบทุกวัน
โอ้ย
ป้าคือแมทกับ
คุณนาที
มันมันมันจะมันจะหนักเครื่องเรา
ชุดนี้น่าจะได้มา
FC
เฮ้ย
อันนี้เขาเขาประมูลมาหนึ่งพันบาท แล้วค่อยก็บอก FC บอกให้ค่อย
เราสิซื้อไปเห็นหยัง
เอาเขาประมูลตอนค่อยไปไทย
ยาย
เออจะไปทิม
เออเห็นไหมล่ะ
เลิศดอกสองดอกนั่นคือป้าปานหัวนมเนาะอะไรเนาะ
อะไร
ดอกอะไร
มาว่าไปที่
แขนสั้นอ่ะเดี๋ยวก็นะมันเด้อเอาใบมาเลย
อีหยังคือควักมือวับวับเดี๋ยวนี้มีหยังว่ามา
มา เก็บมันก่อน
เก็บนะ
ดีกะ
นั่ง
โอ้เกะกะว่าซั่น
ลุงว่าอัน
แซ่บอยู่บ่คือบ่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้านี้เนาะ
แซ่บค่ะ
คนก็บ่ได้กิน
ข้าวเหนียวห่อนๆนะคะ
เนาะแม่พี่จะกินแล้วบ่ข้าว
ลุงกินหนู
ไหนกินแม่ยาย
กินหนู
ค่อยเราค่อยบ่ได้กิน
กินเฮ้ย
ค่อยมาเขาอันน้ำเขาก็ตัง
ป้าหนูครับ
ฮะ
บ้านหนู
ลุงป้าหนู
ป้าหนูมาสาวเหรอ
ลุงป้าหนู
ป้าหนูผีครับ
ป้าหนูพี่
ลุงบอกว่า
เอาแล้ว ได้หัวข้อแล้วงานนี้ ปังแน่คลิปนี้
เอาเอา
เออหัวข้อนี้ได้แล้ว
มันตายแล้วเนาะกับหนูผีเหรอวะ
เออ
อันที่แล้วแล้วเหรอบ่เนี่ยยัง
ยังรอแป๊บหนึ่ง
อันอันใดมันแล้ว
เดี๋ยวมันจะขึ้นมันจะขึ้นหน้าจอจะปกติเลยถ้ามันล้างเสร็จมันจะขึ้นปกติ
คือเฮิงแค่วะ
มันครึ่งชั่วโมงนี่ของยาของยาเยอะมันเยอะครึ่งชั่วโมงแหละ
นายเป้มันล้างให้ตลอด
ต้องรีบล้างเลย
เป้ไหนอ่ะพวกอีหมูกล้ามป่ะ
เออ มันก็อืมมันก็ไล่สุดได้ได้ได้สองสามวันนี่แหละ
อืม
เออเพิ่งเห็น
อยู่ตั้งนานนะ อยู่ตั้งนี้นะ
เป้นี่เคย
มี
เคยฝากความคิดถึงอะไรใครไว้เนาะเป้นี่เนาะ
เออ
อย่าหัวเราะนะอย่าหัวเราะ
เออจำได้อยู่
พี่เป้ครัวอุ่มครัวอิ่มครัวอิ่มทีมพี่ครัวกลาง
เออ
ไปให้ไปกินไหม
บอกเขาจะกินมากนะ
ก็แล้วให้ไปกินหมูแล้วไปจะยังมี
ไอ้เสียปวดขาไหม
เยอะแล้ว
มาไปเลยเอามาเลยย่านี่อ้าวบ่อยโอ้โหเหรอ
อืม
มันเป็นอะไร
หวานหอม
หวานหวานหวาน
เอาชิ้นหนึ่งยายเขาชิ้นหนึ่ง
แซ่บแซ่บ
เขาก็ชอบกินเด้ใครจะรู้ปะ
ขอชิ้นหนึ่งบอก
แมน
แม่นติ
แมนอีหลีเอ้ย
เอาคำขอชิ้นหนึ่ง
เอาไหม
อืมอืม
อืมหวานจนว่า
อืม
หวานจะมาหวาน
ไม่พันนี้
หวานเจี๊ยบเลย
หวานหวานก็ได้อะ
พันนี้เขาบอกพันหวานหอม
อืม
อืม
เอามาจัง
หวานเจี๊ยบเลย เวลาถ้าอยากให้โดนตรงนี้เลยมันมัน
หวานก็บางกินน้ำตาล
มันจับ AI จับว่า
อืม
นั่นกันมันต้องมันขยับมาใกล้
กินกับข้าวอันนี้
ดีเดี๋ยวเขาดีเดี๋ยว
อืม
เจ้าไหม
ไอ้ก็กินอยู่นี่เลย
เจ้าจะเกิดมาเป็นผู้เฒ่า
เบนเบนเอากระดาษมา
อายุกับท่านหลายเนาะกับท่านจะกินความหวานกับเขาเนาะเขาจะว่าผู้เฒ่า
อืม
อืมอืม
ไป
เอาลุง
จะกินซั่วหมู
บ่จะเบี้ยแล้วตาตาโด่งเลยกินบักโมกับข้าว
เอ้ยหวานเจี๊ยบแม่ขออีกชิ้นหนึ่งอืม
ผู้เฒ่าเนาะ
ความอร่อยนี่ต้องบอกต่อนะคะ
อืม
เพราะว่าเมนูนี้เมนูเด็ดนะที่
ตักเพิ่มเลยตักมาเลย
ความอร่อย
อืม
ลุงแบบ
มีแต่เจ้าผู้เดียว
อืมหวาน
ซื้อ
เจ้ารู้จัก
ชอบ
แล้วซื้อแต่ปลาร้าอยู่แล้วบลาอยู่แล้วมาอยู่เยอะกว่าพื้น
บ่หอยได้มาแต่สิเลย มานานาค่อย
หืม
มานานาค่อย
นึกว่ามาแต่หน้าหนู
อ้วนแท้ลุงนี่อ้วน
ปลาทานังเยล
นี่ลุงนี่
อืม
อ้วนบอก
นึกว่า นึกว่าไปหาแถวหนองหน้าหนูนะ
เหลืองกับเหลืองเส้น
อ๋อเพชรอ่ะโอ้
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
มักเพชรอีหยังคือเพชรแท้
อ้าวใครมาลุง
เมื่อกี้นี้
ฮะ
เฮ้ย
พี่เพชร
ใครมา
อืม
หืมฮะเอาพีมาให้พีนะ
เป็นนาทีของข้าวเข้ามา
เออ
เอาอันนั้นเสื้อจะบอกมะนาวเสื้อจะบอก
มีคนมาหา
เอ้า
ไม่ต้องแล้ว
นะ
แม่ป้าแตน
มีคนมาตามป้าพีด้วยนะคะ FC นะ
อืม
ห่วย
ไม่ใช
สิตักแล้วป่ะ
่
ว่าสิตักมันก็เจอหนอขาวว่ะ
ยามจะคลิปแล้วคือนั่นได้เนาะแปดนาทีนะมันยามเบิ่งมันคือแต่พ่อเดียว
เอาไปเบิ่งคลิปเจ้าของเด้อ
ว่าหวานเพิงมาอันนี้น่ะ
พันหวานหอมใช่ปะ
แมนหวานหอม
ซื้อเราบ้านมนมันนะบ่
ฮะ
ซื้อบ้านมนมันนะบ่
นั่นแล้วบ้านน่ะนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เพนเลย
ฮะ
I don't fan I know you know
ไม่ยืนแล้วตอนนี้ใจเย็น
ค่ะ
เอ๊ะมันดูน้องอ่าน
ค่ะ FC นะคะก็เมนูเด็ดนะคะของลุงก็อันนี้เขาเอ่อกินแบบเพิ่มพลังมานะคะ เพิ่มพลังว่ายังมีนะคะภารกิจนะคะข้างหน้า
มาด่วนเนาะ
นะ ต้องนะใช้พลังกายพลังใจนะคะ FC นะ
เติม
แล้วใจใจตรงกันนะถึงบอกว่าตอนแรกที่เจอเขาเข้าใจตรงกันมากนะสีเหลืองด้วยกัน
โอ้ ลองดูดิเสื้อ
ใช่
เสื้อก็เหลือง
ไม่น่าล่ะลุงถึงเข้าใจผิด
แต่ว่า
เซ็กซี่นะมือเนาะ
เซ็กซี่มากเลยใช่ไหมลุงเสื้อสายเดียว
โอ้นุ่มเหานุ่มเหี่ยวมือเนาะ
นมบริเหี่ยว
บ่เหี่ยวบ่
เออ
โอ้ย
เอาละเอาละ
นี่คือการจะคุยกันตอนช่วง
นี่เจรจากันนะครับนะ
มันจะเหี่ยวได้ยังไง มันเต็มกระป๋องอยู่นอนนอก
เป็นการเจรจาครับเดี๋ยวลองกับลุงพล
มายังบ่
เจรจาอย่างกันไม่รู้
แอน
ฮะ
แอน
เฮ้ย
นุ่มเหี่ยว
เนื้อเหี่ยว
ไม่เหี่ยว ยังตึงอยู่นิดหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่ใช้งาน
เออ
อ่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ FC
เป็นนาทีแล้ว
เดี๋ยวเจอกันอีกในคลิปต่อไป
เดี๋ยวก็อีกหนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ
ข้อที่สาม
เฮ้ยของลุงเนี่ยกับลุงบอกแอนกับลุงบอก
โอเคครับปฏิเสธไปก่อนเลย ไอ้สต็อปข้างๆไว้เสียง
แม่แม่ขออีกชิ้น
มันไม่ต้องนะเออปิดเสียงไว้
จามเลยเลย
เอามานี่
อืม
เออ เออ นั่นแหละ FC ครับมันอร่อยมากเลยครับ
สามเลยเด้อ
FC แคนตาลูปอร่อยมากลุงซื้อมาลุงซื้อมาไหน
หืม
ซื้อมาจากไหน ร้านเดิมบอก
ว่านะ
บ้านหมดมากนะลงมาไฟน่ะ
อืม
อะอะไรนะขนา
ทานข้าวนะบ่
นี่
ขนาบอก
อืม
พันเนี้ยหวานที่สุด
อืม
หวานหอม
ข้าวคือฝั่งเหรอ
พันอันสีส้มๆนั่นนะไม่ไม่หวานเท่าไหร่เนาะ
อย่างแม่
มันจะมีเปลือกขาวกับเปลือกเหลืองเนี่ย
อืม
เปลือกเหลืองละลายเหมือนกับ
นะคะ FC ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันนะคะ เดี๋ยวเอ่อยายลองนะกับลุงเดี๋ยวทานข้าวพร้อมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
ถูกนะช่วงนี้น่ะ มันออกเยอะ
สิบบาท.